ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พรุ่งนี้แล้วเปิดกำหนดการครูบาบุญชุ่ม ออกจากถ้ำครบปฏิบัติธรรมปิดวาจา สาม ปี สาม เดือน สาม วัน พรุ่งนี้แล้วครูบาบุญชุ่ม ออกจากถ้ำครบกำหนดการปฏิบัติธรรมกรรมฐานปิดวาจา สาม ปี สาม เดือน สาม วัน ลูกศิษย์แห่จับจองพื้นที่แน่น เผยกำหนดการ วันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า เป็นวันออกจากถ้ำของพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร อรัญญวาสีภิกขุ หลังครบกำหนดปฏิบัติธรรมกรรมฐานปิดวาจา สาม ปี สาม เดือน สาม วัน ณ ถ้ำเมืองแก๊ส ประเทศเมียนมา ทั้งนี้กำหนดการออกจากถ้ำพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร อรัญญาวาสีภิกขุ จะออกจากถ้ำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า ปลงผมที่เกาะน้ำรูนั่นแล ให้สร้างหอกุฏิที่พักไว้ จะไปฉันภัตตาหารที่กุฏิ มุงหลังคา ริมน้ำสิม ห้าโมง จะไปที่ถ้ำเล็ก หอเจ็ดชั้นนั่นแล คนที่มารับในถ้ำหลวงนี้จะมีพระสงฆ์ ยี่สิบสาม รูป คฤหัสถ์ลูกศิษย์ชายให้มา สามสิบแปด รูป ลูกศิษย์หมวกทองคำให้มาเวลา เจ็ดนาฬิกา ลากรถหอคำให้ห่างกันหนึ่งวา หญิงลากซ้าย ชายลากขวา พระสงฆ์นำหน้า จะอยู่ห้าวัน แล้วไปเมืองพง เข้าพรรษาเดือนสิบนั้นแล ที่ไหนยังไม่รู้ โดยเตรียมพร้อมอัญเชิญ ราชรถ ศาลา และอาสนะสงฆ์สำหรับพระครูบาบุญชุ่ม ขณะเดียวกันบรรดาศรัทธาและลูกศิษย์ที่เคารพศรัทธาพระครูบาบุญชุ่ม ต่างจับจองพื้นที่ ณ ถ้ำเมืองแก๊ส รอต้อนรับพระครูบาบุญชุ่มออกจากถ้ำพรุ่งนี้กันอย่างเนืองแน่น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ